ชมพู่อารยา เอฮาเกต แพนเค้ก เขมนิจ จามิกร อ้ำพัชราภา ชัยเชื้อ พลอยเชอร์มาน บุญยศักดิ์ ญาญ่า อุรัสรา
โอ้โห แค่ชื่อเข้าชิงนี่ก็กรี๊ดกร๊าดกันแล้วนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้ตกใจนิดนึงนะคะ
โอ้
ยอมรับเลยจริง
เฮ้ยเอาละครับใครนะฮะที่จะได้รางวัลต่อไปของเรานะครับทั้งถ้วยรางวัลนะคุณยิปโซเนาะแล้วก็เงินสดมูลค่าถึง
ๆใช่ค่ะ
30,000 บาทนะครับเราก็ตื่นเต้นแทนแล้วนะครับ
ค่ะ
มาเลยดีกว่าไหม
มาเลยก็ได้ค่ะ
มาเลยฮะซองครับซองมาแล้วครับปึ๊บ
ขออนุญาตแกะซองด้วยมือเดียวค่ะ
ปึ๊บ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ Hot Girl of the Year นะคะ นั่นก็คือ
เชียร์ได้นะฮะ ญาญ่าเหรอ
ญาญ่าเหรอคะ
คุณพลอยเหรอ
แป๊บนึงนะ <laughs> เอาทำไม
ลักษณะเมื่อกี้
ยกป้ายณเดชน์อ่ะ ใช่ณเดชน์หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนก่อนจะบอกว่าใช่ญาญ่าไหมเนี่ย ญาญ่าชื่อจริงชื่ออะไรคะ อุรัสยาเฟอร์รันค่ะ
ยินดีด้วยครับ และต้องขอ เรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับคุณญาญ่าครับโอ้โห เป็นชุดดำที่สวยนะฮะคุณพิโซครับ
ใช่ค่ะ ใส่อะไรก็สวยค่ะ
นี่ ถูกต้อง
ตอนนี้พวกเราทั้งหมดในฮอนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
เอาละฮะเชิญคุณ โอ้โห เชิญครับเชิญครับ สวยมากนะเจ้าหญิงครับเชิญครับกล่าวอะไรโอ้โห
โอ้ เลยค่ะ
โอ้โห กล่าวอะไรสักหน่อยนะครับคุณญาญ่าครับ
น่ารักจัง อย่านึกว่าจะยก
อยากจะทำเหมือนพี่เต๋อเมื่อกี้นี้ค่ะที่ยกอันนี้ขึ้นแต่ยกไม่ไหว ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องขอขอบคุณ daradaily นะคะ วันนี้ได้นั่งใกล้พี่เบิร์ดตั้งหลายชั่วโมง <laughs> แล้ว
โอ้พี่เบิร์ด
ที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องขอบคุณแฟนๆแฟนคลับทุกคนที่น่ารักที่สุด ที่คอยให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ก็ รักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือหน่อยครับ ต้องเรียนเชิญคุณญาญ่าด้านหน้านิดนึง